สวัสดีครับ ร้าน O-Power นะครับ อ่า วันนี้นะครับ จะมารีวิวรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เป็นรุ่น Haval เอช หก PHEV นะครับ รุ่นนี้อ่าใช้ได้ สอง ระบบนะครับ วิ่งได้ไฟฟ้าล้วน สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ อ่าวิ่งด้วยน้ำมันก็ได้นะครับ ตอนเดินทางไกลๆไม่ต้องเสียเวลาชาร์จนะครับ รุ่นนี้เป็น รุ่นที่วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลที่สุดแล้วนะครับ ของรถ อ่า plug-in hybrid นะครับ นี่ครับภายในนะครับ มีไฟ ambient light อันนี้ครับ คอนโซลนะครับ มีสองจอนะครับ อันนี้เราเปิดโหมดไฟฟ้านะครับ อ่า เปิดแอร์เย็นๆ โดยไม่ต้องอ่าใช้เครื่องยนต์นะครับ เวลาเราไปจอดที่ไหนก็ สบายนะครับ ไม่หนวกหูชาวบ้านนะครับ หรือแคมปิ้งนะครับ สามารถ ชาร์จแบตเตอรี่เต็มนอนด้วยไฟฟ้าล้วนๆนี้ได้หลายคืนเลยครับ แบตเตอรี่ลดชั่วโมงละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการเปิดแอร์เย็นๆอยู่ในรถนะครับ หรือนอน ก็ได้นะครับเนี่ยนะปิดประตูนะครับ อ่า อันนี้มีแบตเตอรี่อยู่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเราขับ ไปมาหลายที่แล้วครับ นี่ครับหน้าจอก็มีบอกนะครับ อ่าแบตเตอรี่อ่าวิ่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับ หกสิบ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำมันวิ่งได้ ห้าเก้าเก้า นะครับ อ่าเพราะน้ำมันเราก็พอวิ่งไปบ้างเหมือนกันลอง test ใช้ระบบน้ำมันด้วย นี่ครับพวงมาลัย multifunction นะครับ เนี่ยสามารถกดดูกล้องรอบคันได้นะครับนี่ครับ นี่ครับสามร้อยหกสิบองศานะครับ นี่ครับ เลือกตำแหน่งจะดูตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ กล้องนี้แบบชัดกว่าทุกรุ่นที่เคยขับมาครับ ต้องบอกว่าโคตรชัดเลยครับ มีระบบเทคโนโลยีทันสมัยแบบมากมายก่ายกองนะครับคันนี้นะครับ อ่า การปรับแต่งหน้าจอก็อยู่ในโหมดทุกอย่างนะครับเราสามารถเลือก อาจจะเป็นนี่ครับ เดี๋ยวนะครับกดที่คุมที่ตัวนี้ก็ได้ครับ เลือกให้เลือกโหมดนี่ครับ โหมดสปอร์ตโหมด อ่าประหยัดไฟฟ้าล้วน อ่าโหมดหิมะอะไรมันมีทุกอย่างอ่ะอันนี้แสงอาจจะนี้นิดนึงนะครับเพราะว่ามัน เราถ่ายย้อนแสงนะครับ นี่นะครับ ระบบ auto brake hold นะครับเวลาเราจอดรถติดไฟแดงนะครับ ก็ เรียกว่าเราไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับมันจะเบรกให้อัตโนมัตินะครับ อ่าแล้วก็คำสั่งเสียงก็ใช้ได้เลยนะครับ อ่าเราตั้งเสียงใหม่นะครับอ่าเราตั้งคำว่า เมื่อก่อนเราใช้ใช้คำว่าฮาวาวนะเราเปลี่ยนเป็นมารวยนะครับ อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่าพูดปุ๊บมาทันทีเลยยกเลิก อ่ะ ก็ เดี๋ยวลองทดลองดูนะครับมารวย
สวัสดีค่ะ
ปิดม่านกันแดด
รับทราบค่ะ
นี่ครับ พอดีเรา เนี่ยครับม่านกันแดดนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าอ่านะครับสักครู่นะครับ อ่ะเราเปลี่ยนเป็นกล้องหน้านะครับจะได้คุยกันเห็นหน้านะครับก็เดี๋ยวเราทดสอบระบบอ่าคำสั่งเสียงนะครับ มารวย
ฉันฟังอยู่
เปิดกระจกทั้งสี่บาน
กำลังเปิด
นี่ครับ ยังไวเลยครับนี่ครับเปิดกระจกสี่บานเลยนะครับ มารวย
สวัสดีค่ะ
ปิดกระจกทั้งสี่บาน
ได้เลยค่ะ
นี่ครับ
ปิดแล้ว
นี่ครับ อ่าสามารถคำสั่งทุกอย่างในภายในรถได้เลยนะครับมารวย มารวย
ฉันฟังอยู่
เปิดม่านกันแดด
ได้ค่ะ
นี่ครับ
กำลังเปิด
นี่ครับ อันนี้จะเป็นหลังคาซันรูฟนะครับเปิดม่านกันแดดก็ได้นะครับหรือจะเปิดทั้งซันรูฟเลยก็ได้นะครับ ก็ทุกอย่างนะครับคำสั่งสามารถอ่าสั่งเปิดปิดแอร์สั่งอ่า สั่งให้นำทางไปไหนก็ได้สั่งให้โทรหาใครก็ได้ หรือสั่งเกี่ยวกับระบบของในรถเรียกว่าคำสั่งค่อนข้างเยอะสั่งได้ทั้งคันนะครับ อ่ามี ก็เขาเรียกว่าทันสมัยนะครับเราก็สะดวกสบาย อ่าก็ เขาเรียกว่าเราซื้อเทคโนโลยีครับ ทำไมบอกบางคนบอกโหรถก็มีเยอะแยะแล้วจะซื้อทำไมอ่าเราก็อยากได้เทคโนโลยีใหม่ๆครับจะได้ขับรถที่ทันสมัยนะครับอ่าแล้วรถคันนี้นะครับจะมีระบบอ่าเขาเรียก Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Keep นะครับสามารถอ่าขับ อ่ายังไงอ่ะ ขับเหมือนถ้าเป็นเทสลาก็เหมือนว่า Auto Pilot นะครับมันจะบังคับพวงมาลัยอยู่ในเลนเบรกให้เองอัตโนมัติอ่าขับรถตามคันหน้าคันหน้าเบรกก็เบรกตามคันหน้าออกตัวก็คันหน้าออกตัวตามอ่าเราก็ประคองประคองพวงมาลัยอย่างเงี้ยครับอ่าเดี๋ยวเราอ่าจะตัดคลิปอ่าไปให้ดูตอนที่เราทดสอบนะครับสักครู่ครับ อ่ะเรามาทดสอบระบบ Lane Keep และ Adaptive Cruise Control นะครับนี่ครับทางหน้าไปทางโค้งนะครับ นี่ครับเราไม่ได้จับพวงมาลัยนะครับมันจะเลี้ยวให้เองนะครับแบบนี้นะครับนี่ครับ เข้าโค้งตรงเป๊ะเลยนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับ ทำงานอัตโนมัตินะครับคันเร่งเราก็ไม่ได้เหยียบนะครับมันไม่ได้เหยียบนะครับแต่มันจะเตือนให้จับพวงมาลัยนิดนึงเราแค่จับพวงมาลัยนิดนึง อ่าอย่างยกตัวอย่างคันหน้าเบรกมันก็จะเบรกให้ตามนะครับ นี่ครับ อ่าแบบนี้เลยครับทำให้การขับขี่อ่าสะดวกสบายขึ้นครับ เราไม่ต้องคอยอ่าลดการเมื่อยล้าของการจับพวงมาลัยนะครับ บังคับเลี้ยวนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ อ่ะก็ดูคลิปการทดสอบให้ดูนะครับ ว่าอ่าหลายคนก็คงจะเข้าใจเอามันทำงานอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็สะดวกสบายนะครับ รุ่นนี้นะครับยังสามารถมีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ สมมติว่าถ้าผู้หญิงขับรถไปจอดถอยจอดในห้างไม่เป็นนะครับ มันสามารถปล่อยให้รถอ่ามันจอดถอยอัตโนมัติ โดยการมันจะบังคับรถเข้าเองเข้าซองเองประมาณนี้ครับ แต่ถ้าคนขับรถเป็นแล้วแนะนำจอดเองดีกว่าเร็วกว่าครับ เพราะมันจะค่อนข้างช้านิดนึงอ่าแล้วก็มีระบบอ่าช่วยเตือนต่างๆนี่เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนอ่าตัดหน้ารถอะไรตัดหน้ามันจะเบรกให้อัตโนมัติและหรือแจ้งเตือน ถ้าเห็นว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับรถคันนี้มันจะแจ้งเตือน มีระบบอ่าถ้าเราขับหลับหลับในหรืออะไรนะรถออกนอกเลนมันก็เตือนตลอดเลยครับ มันจะมี แถมดึงพวงมาลัยกลับให้ด้วยครับ ทั้งที่เราไม่ได้เปิดระบบ lane keep นะครับอ่าก็ระบบช่วยเหลือความปลอดภัยนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ อัตโนมัติแบบโหแจ้งเตือนเยอะมาก แล้วก็ด้านหลังนะครับ ไฟฟ้าฝาท้ายจะเป็น kick sensor นะครับ สามารถเตะปิดเตะเปิดได้นะครับ หรือสั่งเปิดจากในรถ หรือสั่งเปิดฝาท้ายจากในโทรศัพท์ก็ได้ครับ แล้วรถคันนี้นะครับสามารถควบคุมการทำงานทางโทรศัพท์ได้สั่งสตาร์ทรถทางโทรศัพท์ สั่งเปิดแอร์ล่วงหน้าในทางโทรศัพท์ หรือสั่งล็อกรถอ่าสั่งปลดล็อกรถทางโทรศัพท์ แล้วก็ดูข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จแบตชาร์จแบตเตอรี่ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เต็มยังอะไรเงี้ยอ่าสามารถสั่งจากโทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับอ่าดูกิโลเมตรหรืออะไรทุกอย่างครับดูได้ในโทรศัพท์ครับเรียกว่าอ่าเป็นรถที่รุ่นใหม่เทคโนโลยีทันสมัยจริงๆนะครับเรียกว่าไม่รู้จะทันสมัยยังไงนะครับ เราเรายอมซื้อเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งรถราคา สี่ห้า ล้านมียังไงคันนี้ก็มีอย่างนั้นครับ ทั้งที่รถคันนี้ราคาไม่ถึงสองล้านนะครับ แต่แต่งไปแต่งมาติดนู่นติดนี้ก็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 เกือบเกือบสองล้านเหมือนกัน <laughs> ถ้าถ้า อ่า เขาเรียกเมื่อก่อนนั้นเนี่ยจะดูมีเทสลาลดราคาเป็นเป็นไฟฟ้าล้วนนะครับ จะจะไปเอาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราเปลี่ยนใจเพราะว่าไฟฟ้าล้วนมันไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าทางเดินทางไกลๆเดี๋ยวนี้ทางไม่ว่าจะเป็น ทางธุรกันดารหรืออะไรมันไม่ค่อยมีที่ชาร์จนะครับ มันลำบากครับอ่ามีน้ำมันไว้ก่อนไม่กินข้าวลิงแน่นอนครับเอาไฟฟ้าล้วนนี้มีโอกาสกินข้าวลิงสูงครับอ่าเรายังไงเรามีน้ำมันนะอุ่นใจนะครับ ไปใกล้ๆแล้วก็ไฟฟ้าครับสองร้อยกิโลครับเราก็วิ่งตามแถวนี้ไฟฟ้าล้วนไม่ต้องเติมน้ำมันครับแต่ถ้าออกทางไกลปุ๊บเราก็ใช้ระบบไฮบริดอ่าใช้ไฟฟ้ามั่งน้ำมันมั่งอะไรเงี้ยระบบอ่าเรียกว่าหรือเราจะถ้าเรามีเวลาเราจะแวะชาร์จก็ได้เพราะตัวเนี้ยมีระบบชาร์จเร็วนะครับชาร์จสามสิบนาทีเต็มก็ก็สามารถทำได้ครับอ่าสามารถชาร์จด่วนได้นะครับรถรุ่นนี้มีนะครับแต่มันไม่ค่อยมีสถานีให้เราชาร์จนี่ดิที่มีก็จะเป็นระบบชาร์จช้านะครับมันระบบ ดี ซี fast charge ก็มีตามจุดแบบห่างไกลมากเราเราไม่เราไม่โอเคครับรอสัก สองสาม ปีอ่าเทคโนโลยีอ่าเครื่องชาร์จดีๆมาเยอะๆเราค่อยว่ากันใหม่รถไฟฟ้าล้วนนะครับค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็อ่าคันนี้นะครับใครที่ดูถึงท้ายคลิปนี้ก็เรียกว่าแฟนพันธุ์แท้นะครับก็ขอขอบคุณครับอุตส่าห์ดูจนจนจนถึงท้ายคลิปครับอ่ะเราก็มารีวิวรถประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ